สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมไปจนถึงกลางปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านใดที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมรับมือกันเลยครับนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เงินทองที่เคยไหลออกนั้นก็จะเริ่มไหลเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน ไหลเข้ามาแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัวไหลเข้ามาแบบที่ตัวของท่านนั้นคิดไม่ถึงท่านอาจได้รับเงินก้อนจากโชคลาภแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคแบบเล็กๆหรือว่าแบบใหญ่ หรือว่าจากการลงทุนหรือแม้แต่ได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ จากผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์นอกจากนี้ธุรกิจหรือว่ากิจการที่เคยติดขัดมานานนั้นก็จะเริ่มมีกำไรไหลเข้ามา รวมไปถึงโอกาสในการสร้างรายได้ ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นแบบหลายเท่าตัวหากว่าใครที่มีหนี้สินอยู่ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะดวงชะตาบอกเอาไว้ว่าท่านจะสามารถหาเงินมาใช้หนี้ให้ครบถ้วนหรืออาจได้รับเงินก้อนใหญ่จนสามารถนำมาปลดหนี้ได้ในปีนี้นั่นเองครับทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่า เพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน ถ้าหากว่าใครอยากจะให้ดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดให้ตัวของท่านนั้นกดเข้าไปที่ปุ่ม Super Thanks ที่ด้านล่างของคลิป เพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวง และเพื่อเป็นการเสริมดวงเพื่อเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้ามา และที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืม ระลึกขึ้นในใจตั้งนะโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่า พุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทอง สังฆังเข้าของไหลมาเทมาอายุวันโนสุขังพระลังมีตังร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ ให้ตัวของท่านนั้นท่องให้ขึ้นใจเลยครับทุกท่าน เป็นคาถาดึงดูดเงินทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้าทุกทิศทุกทาง สำหรับใครที่ได้ยินหรือว่าได้ฟัง ให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไป และพิมพ์รับคำทำนายดังๆแล้วสาธุสามครั้ง โอมสาธุสาธุสาธุ นับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดี สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสาย มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ให้ตัวของข้าพเจ้านั้น ร่างกายสุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุด้วยเถินสำหรับดวงทางด้านการงานของชาวราศีกุมในเดือนนี้ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของท่านได้ และยังมีโอกาสเปลี่ยนสายงาน ไปสู่อาชีพที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นกว่านี้สำหรับงานที่ตัวของท่านนั้นได้ลงมือทำมานานแล้ว เริ่มออกผลให้เห็นแล้วในปีนี้ นอกจากนี้ตัวของท่านนั้นยังอาจจะได้รับการโปรโมทหรือได้รับโอกาสให้ดูแลโปรเจกต์ที่สำคัญ และสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ มีเกณฑ์ได้งานที่ดีขึ้น ตรงกับความสามารถของท่าน และที่สำคัญมีแนวโน้มว่าผู้ใหญ่จะให้ความไว้วางใจมากขึ้น หากแสดงความสามารถได้เต็มที่ อาจได้รับการขึ้นเงินเดือน หรือได้เลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม และนี่คือวันที่ดีที่สุดทางด้านการงาน วันที่สอง วันที่สี่ วันที่เจ็ด วันที่แปด วันที่สิบสอง วันที่สิบห้า วันที่สิบแปด และวันที่ยี่สิบ และวันที่ยี่สิบเจ็ด เหมาะกับการประชุม หรือว่าขอขึ้นเงินเดือน หรือสมัครงานใหม่ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ อาจมีความกดดันจากหัวหน้างาน หรือว่าเพื่อนร่วมงาน ข้อที่สอง ระวังปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารในที่ทำงาน อาจเกิดความเข้าใจผิดกันได้ ข้อที่สาม ระวังข้อมูลรั่วไหล หรือว่ามีคนมาแอบอ้างผลงาน ข้อที่สี่ ระวังเพื่อนร่วมงานนั้นอาจนำข้อมูลของคุณไปโดยที่ไม่บอกกล่าว และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ข้อที่หนึ่งให้ตัวของท่านนั้นทำบุญกับวัดที่เกี่ยวข้องกับพระปางเปิดโลก หรือพระพุทธรูปที่อยู่กลางแจ้ง เพื่อเสริมพลังงานทางด้านการงาน ข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับหนังสือธรรมะ หรือว่าการบริจาคอุปกรณ์การเรียน ข้อที่สามให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระพิฆเนศเพื่อเสริมพลังงานแห่งความสำเร็จในทางด้านการงาน ข้อที่สี่ใช้ปากกาสีน้ำเงินหรือว่าสีทองในการเซ็นเอกสารที่สำคัญ ข้อที่ห้าหมั่นปลูกต้นไผ่กวนอิมหรือวางผึกหินซินทริสไว้ที่โต๊ะทำงาน สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามาแบบไม่หยุด ทุกท่านครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายฐานลูกค้า โดยเฉพาะทางด้านออนไลน์ นอกจากนี้มีแนวโน้มขยายธุรกิจหรือว่ากิจการ หรือว่าเปิดตลาดใหม่ และในช่วงนี้มีโอกาสที่ตัวของท่าน จะได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่แบบที่ไม่ทันตั้งตัว นอกจากนี้ลูกค้าเก่าอาจจะกลับมาใช้บริการใหม่ หรือมีโอกาสทำกำไรจากดีลที่ใหญ่กว่าเดิม และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ การลงทุนใหญ่ๆยังต้องใช้ความรอบคอบ อาจมีปัญหาในเรื่องเอกสารหรือว่ากฎหมาย ข้อที่สองอาจมีคู่แข่งพยายามเข้ามาตัดราคา หรือดึงลูกค้าของท่านไป และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ข้อที่หนึ่งให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับแหล่งน้ำ เช่น บริจาคค่าน้ำประปาหรือปล่อยปลาเพื่อเสริมดวงความมั่นคงของธุรกิจ ข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระพิฆเนศเพื่อเสริมพลังงานแห่งความสำเร็จ ข้อที่สามใช้วอลเปเปอร์โทรศัพท์เป็นสีเขียวเข้ม จะช่วยดึงดูดโอกาสทางการค้าได้ สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่างานพิเศษ ตัวของท่านจะมีโอกาสเติบโตทางธุรกิจมากขึ้น แบบที่คาดไม่ถึง ทุกท่านครับ ในช่วงนี้จะมีงานเยอะขึ้น โดยเฉพาะจากการแนะนำต่อ และยังมีโอกาสที่ธุรกิจของท่านนั้น จะขยายโด่งดังไปถึงต่างประเทศ นอกจากนี้สิ่งที่ตัวของท่านได้ลงทุนมาก่อนหน้านี้แล้ว จะมีโอกาสทำกำไรได้อย่างมหาศาล และที่สำคัญ งานของท่านในช่วงนี้จะได้รับความสนใจมากขึ้น อาจได้เข้าร่วมกับแบรนด์หรือว่าองค์กรใหญ่ๆระดับประเทศหรือว่าระดับโลก และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้งานเยอะขึ้นจนไม่มีเวลาพักผ่อน ควรจัดสรรเวลาให้ดี ข้อที่สองระวังปัญหาเกี่ยวกับคู่แข่ง หรือว่าคนอื่นมาแย่งงานไป ข้อที่สามอาจมีลูกค้าบางรายที่ขอแก้งานมากกว่าปกติข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงการลดราคามากจนเกินไป เพราะอาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวได้ และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้ หรือบริจาคให้กับโรงพยาบาล เพื่อเสริมพลังงานแห่งความโชคลาภ ข้อที่สองวางต้นไม้มงคล เช่นต้นวาสนากวักมรกตไว้ที่หน้าบ้านเพื่อดึงดูดพลังงานแห่งการงาน และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการงานของคนที่ทำงานฟรีแลนซ์วันที่สองวันที่สี่วันที่หกวันที่สิบสองวันที่สิบห้าวันที่สิบแปดวันที่ยี่สิบสองและวันที่ยี่สิบห้า เหมาะกับการเสนองานหรือเจรจาต่อรองงาน สำหรับดวงทางด้านการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้ สิ่งที่ตัวของท่านจะได้รับในเดือนนี้ ในช่วงนี้ช่องทางการเงินจะเข้ามาดีกว่าปีก่อนกว่าปีที่ผ่านมาแบบหลายเท่าตัว ตัวของท่านมีโอกาสได้เงินจากรายได้เสริมหรืองานพิเศษที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องและยังมีเกณฑ์ได้รับเงินจากโปรเจกต์ที่ลงทุนไปแล้วในช่วงนี้ตัวของท่านโคตรโชคดี เพราะว่าจะได้เงินเดือนหรือรายได้จากงานหลักเพิ่มขึ้น และตัวของท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากการลงทุนเก่า และการลงทุนใหม่ และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการเงินของท่าน วันที่สองวันที่ห้า วันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบสองวันที่สิบห้าวันที่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบสองและวันที่ยี่สิบแปด และนี่คือสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ข้อที่หนึ่ง มีเกณฑ์ต้องใช้เงินไปกับสุขภาพหรือการซ่อมแซมสิ่งของที่จำเป็นข้อที่สอง ระวังถูกหลอกให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความแน่นอน ข้อที่สามมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายหรือว่าช่วยเหลือครอบครัว ทางด้านการเงินข้อที่สี่ อาจต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านรถหรือว่าอุปกรณ์ที่จำเป็น ข้อที่ห้ามีเกณฑ์เสียเงินไปกับครอบครัว หรือคนที่คุณรักข้อที่หกระวังการถูกโกงหรือเสียเงินเพราะมิจฉาชีพสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านการเงินของท่าน ข้อที่หนึ่งให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทาน เป็นของกิน หรือบริจาคอาหารให้กับคนยากไร้ จะช่วยเสริมโชคลาภให้กับตัวของท่านได้ ข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้น พกเหรียญนำโชค หรือว่ากบคาบเหรียญไว้ที่โต๊ะทำงาน ข้อที่สาม แนะนำให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้า หรือว่าคนยากไร้ จะช่วยเสริมโชคลาภทางด้านการเงินให้แก่ตัวของท่านได้ ข้อที่สี่ พกเหรียญจีนโบราณ หรือว่า วางต้นวาสนาไว้ที่บ้าน เพื่อเสริมโชคลาภ สำหรับดวงทางด้านความรักของชาวราศีกุมภ์ ในเดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่ ความรักของท่านนั้นจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น หากว่ามีปัญหาในความสัมพันธ์ จะสามารถปรับความเข้าใจกันโดยง่ายกว่าเมื่อก่อน และในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ตัวของท่าน จะวางแผนเกี่ยวกับอนาคตร่วมกัน เช่น เรื่องบ้านหรือว่าเรื่องเงิน และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ข้อที่หนึ่ง ระวังคำพูดที่ไม่คิด อาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยใจ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้ ข้อที่สอง ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ ญาติพี่น้องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ข้อที่สาม ที่สำคัญที่สุดให้ตัวของท่านนั้นต้องระวัง เรื่องความลับ เช่น การช่วยเหลือครอบครัวโดยที่ไม่บอกคู่รัก อาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ ดวงสำหรับคนโสด ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้พบรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมมาก หลังจากที่ตัวของท่าน ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมาย นับจากนี้เป็นต้นไปตัวของท่านจะมีโอกาส พบกับคนที่มีอายุเยอะกว่าหรือเป็นคนในวงการเดียวกัน และคนที่เข้ามานั้นมีแนวโน้มเป็นคนมีความรู้ความสามารถ หรือเป็นผู้ใหญ่มากกว่า พิเศษไปกว่านั้นตัวของท่านมีโอกาสเจอคนที่จริงจังและมีความมั่นคงในชีวิตสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านความรักสำหรับคนมีคู่และคนโสด ข้อที่หนึ่งให้ตัวของท่านนั้น ไหว้พระแม่อุมาเทวี พระศิวะ พระแม่ลักษมี หรือพระตรีมูรติ เพื่อขอพรเรื่องความรัก ข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้น พกหินโควอสเพื่อเสริมเสน่ห์และพลังแห่งความรัก สำหรับดวงทางด้านสุขภาพของชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้ ในเดือนนี้สุขภาพของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นมานานก็มีโอกาสหาย และทุเลาเบาบางลงกว่าปีก่อนแบบหลายเท่าตัว สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ นับแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะเริ่มดีขึ้นมาก และสำหรับใครที่กำลังนอนโรงพยาบาลอยู่ ก็จะมีข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้ สิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ อาจมีอาการปวดท้อง ท้องอืด หรือว่าอาหารเป็นพิษ ข้อที่สอง ระวังเรื่องปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและอาการออฟฟิศซินโดรม และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านสุขภาพของท่านในเดือนนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทานยา หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือบริจาคยาให้แก่ผู้ยากไร้ สรุปภาพรวมดวงชาวราศีกุมในเดือนนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการงาน มีโอกาสดีแต่ต้องปรับตัวให้ไว ด้านที่สอง ด้านการเงิน รายได้ดีแต่ต้องวางแผนใช้เงินให้รอบคอบ ด้านที่สาม ด้านความรัก ต้องสื่อสารและเข้าใจกันให้มากขึ้น ด้านที่สี่ ด้านสุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและความเครียดจากงาน สำหรับเคล็ดลับการแก้กรรมของท่านในเดือนนี้ ทุกท่านครับ บางคนนั้นอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในราศีนี้เหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่เกิดในราศีดังต่อไปนี้นั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ส่งลงมาเกิด และในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรม เพื่อชำระล้างกรรมเก่าและเพื่อเป็นการเปิดดวง หรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้นก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมีก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่ง คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือว่าเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาดคอยซื้ออาหารดีๆหรือว่าหมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายหรือว่าจะประกอบการงานอะไรก็จะราบรื่นหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดีทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจน หรือว่าลำบากมากก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น ร่ำรวยขึ้นมาทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สองคือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือว่าศีลแปดให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีลห้าก็ศีลแปดไม่ศีลแปดก็ศีลห้าให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สามคือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะทานให้แก่พระอริยเจ้าทานให้แก่พระสงฆ์ทานให้แก่คนยากไร้หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสในทางด้านการค้าขายทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่างเงินจะไหลนองทองจะไหลมาหาตัวของท่านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สี่ คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนองทองจะไหลมาเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ห้าคือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็นให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาดเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนา จะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดา มารพรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ทุกท่านครับถ้าหากว่าใครที่สามารถทำตามห้าข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือว่าลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามห้าข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้วตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยร้ายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ ทุกท่านครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำรายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ได้เจาะจงดวงคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายตามตำราทั้งหมดและนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข และสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยหมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถิน โอมสาธุสาธุสาธุ